เมื่อชายคนหนึ่งมือถือแบตหมดแต่แล้วปลาไหลยักษ์ก็มาชาร์จมือถือให้วันหนึ่งชายคนหนึ่งกำลังนั่งเรืออยู่รู้สึกเบื่อเบื่อก็เลยเอามือถือมาเล่นแต่ว่ามือถือแบตหมดหลังจากนั้นก็มีปลาไหลไฟฟ้ายักษ์โผล่มาจู่โจมเรือชายตกใจมากชายคนนั้นก็โดนไฟฟ้าช็อตอย่างรุนแรงพอชายเอามือถือขึ้นมาดูปรากฏว่าแบตชาร์จเต็มเลยไม่เบื่อแล้วทีนี้ เมื่อปลาหมึกแดงเจอหัวกะโหลกแล้วก็มาใส่หลอกหลอนผู้คน วันหนึ่งปลาหมึกแดงเจอซากเรือก็เลยไปสำรวจนิดหน่อยแล้วก็เจอหัวกะโหลกคนเยอะแยะมากมายอยู่บนพื้นปลาหมึกแดงเราเอาหัวกะโหลกมาใส่เป็นหมวกดูดูเท่ดีปลาหมึกแดงกลับไปหาเพื่อนๆเพื่อนๆก็เห็นว่าหัวกะโหลกเท่ดีเหมือนกันปลาหมึกแดงทุกตัวก็เลยเอาหัวกะโหลกมาใส่ด้วยแล้ววันหนึ่งนักดำน้ำก็ลงมาตกใจมากเจอหัวกะโหลกลอยได้เต็มไปหมดเลยจนทะเลแถวนี้ขึ้นชื่อว่าเป็นทะเลต้องสาปชายโดนมะพร้าวหล่นใส่หัวเพราะไม่ฟังคำเตือนมีชายคนหนึ่งอยู่ใต้ต้นมะพร้าวอยากกินมะพร้าวมากกะจะปีนขึ้นแต่คนแถวนี้มาเตือนว่าอย่าปีนมะพร้าวต้นนี้เพราะเป็นต้นมะพร้าวต้องสาปแต่ชายคนนั้นไม่เชื่อฟังเพราะอยากกินมะพร้าวที่ต้นนั้นชายคนนั้นก็ตัดสินใจปีนขึ้นต้นมะพร้าวต้นนั้นแต่ปีนขึ้นไปได้สักพักก็มีมะพร้าวหล่นใส่หัวชายตรงเป๊ะพอดีเลยจนทำชายคนนั้นสลดลงบนพื้นแล้วก็มีลิงมาขโมยกระเป๋าเงินชายคนนั้นมันลิงจะเป็นคนโยนมะพร้าวเองนะ ชายคนหนึ่งเจอปลาหมึกยักษ์ตัวยักษ์ใหญ่หายากมากชายคนนั้นก็เลยเอาปืนมาเล็งเพื่อจะล่าปลาหมึกตัวนั้นพอยิงใส่ปลาหมึกปลาหมึกก็ตายแต่ว่าปลาหมึกก็พ่นหมึกมากมายกระจายไปทั่วจนหมึกของปลาหมึกเข้าตาของชายคนนั้นทำให้ชายคนนั้นเดินตกลงจากเรือจนจะจมน้ำในที่สุด ชายแก่คนหนึ่งเห็นทองคำลอยอยู่บนน้ำชายแก่อยากได้ทองก็เลยหยิบทองทันทีแต่ทองมันก็จมลงไปในน้ำเรื่อยๆปรากฏว่ามีปลาโลมาใช้เบ็ดตกปลาติดทองล่อชายแก่ลงมาชายแก่งงมากทำไมปลาโลมามาตกคนปรากฏว่าเป็นปลาโลมาชั่วร้ายฝูงปลาโลมากัดกินชายแก่ทันที มีฝูงปลาปักเป้ามากมายลอยออกมาจากน้ำลอยมาชนผู้คนโดนน้ำตำโดนน้ำปลาปักเป้าตำแล้วหน้าตาพองเหมือนปลาปักเป้าเริ่มแปลงร่างกลายเป็นปลาปักเป้าตัวเริ่มมีหนามผู้คนมากมายแปลงร่างกลายเป็นมนุษย์ปลาปักเป้าจะแก้ไขยังไงดีลองเอาทุเรียนมากินสิมันก็หนามเหมือนกันพอแก้ได้ปรากฏว่าแก้ได้จริงๆแปลงร่างกลับเป็นคนแล้ว ชายคนหนึ่งเจอฟองน้ำอันยักษ์ใหญ่ดูนุ่มดีมาแตะแก้มตัวเองแต่ปรากฏว่าเป็นสัตว์ประหลาดฟองน้ำชอบดูดน้ำจะมาดูดคนสัตว์ประหลาดฟองน้ำนี้ดูดทุกอย่างดูดผู้คนเข้าไปในตัวแล้วก็พ่นออกมาตัวคนโดนดูดน้ำออกไปหมดตัวผอมเพรียวเลยปลาฉลามกล้ามโตผมมาจะมาสู้กับสัตว์ประหลาดฟองน้ำแต่ฟองน้ำดูดน้ำจากปลาฉลามออกไปหมดเลยกลับเป็นปลาฉลามตัวผอมแต่ว่าสัตว์ประหลาดฟองน้ำดูดน้ำมาเยอะจนตัวเริ่มอ้วนจนตัวแตกเป็นน้ำฟุ้งทั่วไปทั่วชายหาด มีชายคนหนึ่งชอบเก็บไข่มุกจากหอยเก็บมาเยอะแยะเก็บมาทำเป็นสร้อยคอไข่มุกสร้อยสวยงามแต่ว่าวันหนึ่งสร้อยคอไข่มุกก็พันแน่นขึ้นที่คอของชายหนุ่มปรากฏว่าเป็นไข่มุกต้องสาปเมื่อกลายเป็นสร้อยคอก็ดึงชายหนุ่มไปสร้อยคอไข่มุกดึงชายหนุ่มลงไปในน้ำดึงลงไปใต้น้ำก็มีหอยเปิดปากอยู่สงสัยอยากได้ไข่มุกคืนหัวของชายหนุ่มเข้าไปในหอยจนหอยติดหัวกลายเป็นชายหัวหอย มีสัตว์ประหลาดกระบองเพชรวิ่งบุกแล้วก็มีชายคนหนึ่งจะมาสู้กับสัตว์ประหลาดกระบองเพชรเอามือต่อยกระบองเพชรมือต่อยกระบองเพชรก็โดนน้ำตำละสิโง่จริงๆเลยทำจนมือแดงชายกลับมาใหม่ใส่ถุงมือนวมมาต่อยกับสัตว์ประหลาดกระบองเพชรแต่ว่ากระบองเพชรไม่ต่อยกลับมากอดชายหนุ่มคนนั้นแทนจนน้ำตำแตงทั้งตัวตัวเป็นภูมิแพ้ตัวแดงบวมเลย เด็กชายคนหนึ่งเจอกองทรายประหลาดมีหน้าตา กองทรายพูดได้บอกให้เด็กชายปั้นตัวเองให้เป็นปราสาททรายให้หน่อยเด็กชายก็เลยปั้นกองทรายพูดได้ให้เป็นปราสาททรายกองทรายก็เลยกลายเป็นปราสาททรายแล้วก็ดีใจมากแล้วก็บอกว่าจะดีใจกว่านี้ถ้าปั้นให้ใหญ่ขึ้นกว่านี้อีกเด็กชายก็เลยปั้นเพิ่มตกแต่งให้สวยงามปราสาททรายใหญ่ขึ้นแต่ว่าพอปราสาททรายยักษ์ใหญ่ขึ้นปราสาททรายก็ทำหน้าตาชั่วร้ายปรากฏว่ากองทรายพอกลายเป็นปราสาทยักษ์ก็กะจะกินเด็กทันทีนี่แหละโดนปราสาทแดก